สวัสดียามเช้าที่บ้านสวนลุงติ่งครับเพื่อนๆ วันนี้มาดูต้นไม้ที่มีความสวยงามมากๆ แล้วก็มีชื่อเป็นมงคลด้วยนะครับ เจ้าถุงเงินถุงทองนะครับ น่าจะเป็นเพราะสีเหลืองก่อนจะกลายเป็นขาวของเขานะครับ ที่สีออกสีทองก็เลยกลายเป็นถุงทองนะครับ พอเขาโตแล้วมีความขาว ก็คงกลายเป็นถุงเงินมั้งครับ นะฮะชื่อก็ดูจะเหมาะกับเขาดีนะครับ วันนี้เนี่ย เขามีลูกออกมาให้2ต้นนะครับเพื่อนๆ ต้นเล็กเปียกหนึ่งแล้วก็ ต้นนี้ก็ค่อนข้างจะโตแล้วนะครับ ส่วนแม่นี่ไม่ต้องพูดถึงครับ สูงเป็นเมตรนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาไป แยกเขาดีกว่านะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปทำพร้อมๆกันครับเพื่อนๆ ผมยกเขาออกมาข้างนอกแล้วนะครับเพื่อนๆ ช่วงนี้ฝนตกเยอะฮะ ใบจะนี่หน่อย อันนี้เป็นลูกของต้นนี้นะครับ แยกมาประมาณสักเดือนหนึ่ง ตอนนี้สูงสัก40เซนได้ครับ ส่วนแม่เนี่ยประมาณ90แล้วนะครับ แล้วก็แม่เขาก็มีน้องๆอยู่2ต้นนะครับ ตอนนี้ เมื่อก่อนเราอาจจะได้ยินชื่อเจ้าถุงเงินถุงทองเนี่ยว่า Alocasia Mickey Mouse นะครับ เพราะหน้าเขาคงเหมือนมิกกี้เมาส์มีหูเห็นไหมฮะ แต่ต่อมาเนี่ยเท่าที่ผมได้ยินเนี่ยเขาเปลี่ยนชื่อเป็น Mouse Cup Taro นะครับถ้าจำผิดเพราะว่าความที่เป็นถุง อย่างนี้นะฮะก็เลยคงกลายเป็นคำว่า cup นะครับ ก็มีหัวเขาคงเป็นทาโร่นะครับ ก็เลยเป็น Mouse Cup Taro นะครับ แล้วจากที่เป็น Alocasia เมื่อก่อนเนี่ย ตอนนี้ชื่อก็เปลี่ยนไปนะครับ เท่าที่ฟังมานะครับ ก็คือกลายเป็น Xanthosoma นะครับเพื่อนๆ ชื่อใหม่ก็คือ Xanthosoma Atrovirens นะครับ หรือว่า Mouse Cup Taro นะครับ Xanthosoma เนี่ย เท่าที่ดูจากชื่อวิทยาศาสตร์เนี่ยก็น่าจะ เกี่ยวกับความที่มีสีเหลืองนะครับเพื่อนๆ ส่วน Atrovirens เนี่ยก็คือความเขียวเข้มของใบนะครับ เพราะฉะนั้น Xanthosoma Atrovirens เนี่ยก็เป็นชื่อใหม่ของเขานะครับ แล้วก็กลายเป็น Mouse Cup Taro ไปนะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ความมี แบบนี้นะครับ ลำต้นเขาก็อยู่ใต้ดินเหมือน Alocasia Colocasia ทั่วๆไปหรือ Caladium นะครับ ความใกล้เคียงก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีก้านใบโผล่ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ส่วนหัวใต้ดินก็อยู่นะครับ วันนี้เขาค่อนข้างแบบ ทะลุกระถางแล้วนะครับเพื่อนๆ รากงอกเยอะมากผมเลี้ยงแบบหลอดถาดน้ำนะครับ ก็เลยคิดว่าจะเอามาแยกอีกสักครั้ง ตอนนั้นผมแยกต้นนี้ไว้นานแล้วนะครับ เนี่ยเอียงๆหน่อยนะครับ อาจจะต้องแต่งต้นนี้ไปด้วยเลย เหมือนรากจะยึดไม่โอเคแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างที่ Xanthosoma มีนะครับ เนี่ยก็คือ รอยเหมือนแผลเป็นบนใบแล้วก็จะเกิดความด่างขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมฮะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ตอนที่เขายังเด็กๆเนี่ยเขาจะออกสีเหลืองทองแบบนี้นะครับ แล้วก็มีถุงเป็นกระเปาะอยู่ที่ปลายตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะพอเขาเริ่มโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ความเหลืองก็ค่อยๆกลายเป็นสีขาวนะครับ ขาวเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ความด่างก็สวยงามนะครับ เป็นต้นไม้ทรงพุ่มที่สูงประมาณสักเมตรหนึ่งที่น่าปลูกนะครับน่าเอาลงดินเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะขยายกระถางเขานะครับ ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ใหญ่แบบเริ่มไปเลย นะครับ แล้วก็แยกน้องๆเขาออกมา แล้วก็ เดี๋ยวต้นนี้ปรับปรุงนิดนึงนะครับ เหมือนโดนลมพัดแล้วจะเอ็นนะครับ เหมือนรากเขาลอยสูงขึ้นมาเกินไปนะครับ เดี๋ยวอาจจะฝังไปนิดนึงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปจัดการนะครับ เบื้องต้นก็ คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆกับ Xanthosoma Atrovirens นะครับ ชื่อเขานะครับ Mouse Cup Taro นะครับ ไม่ใช่เป็น Alocasia Mickey Mouse อีกแล้วนะครับผม ไปครับไปทำกันครับ วัสดุปลูกก็เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆวันนี้มะพร้าวสับง่ายๆครับคลุกดินปลูกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนจากกระถางนี้นะครับ มาลงในเข่งเลยนะครับ พอดีมีเข่งอยู่ใบหนึ่งใหญ่พอสมควรเลย นะครับ ส่วนลูกเขาต้นนู้นเดี๋ยวเอากลับมาอยู่ในกระถางแม่แล้วกันนะฮะน้องๆก็เดี๋ยวหากระถางให้เขานะครับ ผม ทำเสร็จเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับเพื่อน รื้อมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเห็นไหมฮะต้นหนึ่งเดี๋ยวต้องรื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็เจ้าเปียกนี่ก็ลงในกระถางอีกต้นหนึ่งได้3แล้วเดี๋ยวพี่เขากลับมาอยู่ในกระถางแม่เขาแล้วกันนะครับ น่าจะพอดีนะครับเนี่ย โอเคครับ เริ่มกันเลยครับ รากเดินดีจังเลยนะครับ แยกออกมาเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆได้2ต้นนะครับ รากสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวปลูกแม่เขาก่อนนะครับ นี่เก็บไว้ก่อนนะครับ เอาแม่เขาลงเข่งครับ กำลังสวยพอดีเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ประคองได้ดีเลยโอเคครับ เรียบร้อยครับเอาเหลือสัก3ก้านใบพอนะครับจะได้ลมไม่พัดแรงจะได้ไม่โยกนะครับ ตัดใบแก่ๆออกไป3เลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอเคครับไปทำน้องเขาแล้วต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับได้แม่แล้วก็ลูก มาแล้วนะครับสำหรับ ชื่อเก่าก็คือ Alocasia Mickey Mouse นะครับ เจ้าถุงเงินถุงทองนะครับในภาษาไทยเรานะครับแต่ชื่อใหม่ก็คือ Xanthosoma นะครับเพื่อนๆ Xanthosoma Atrovirens นะครับ Xanthosoma Atrovirens นะครับเพื่อนๆ หรือว่า Mouse Cup Taro นะครับ ชื่อใหม่ของเขานะครับ Xanthosoma Atrovirens Mouse Cup Taro ครับเพื่อนๆลาไปก่อนนะครับวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมบ้านสวนลุงติ่งนะครับสวัสดีครับ